มันจะ
แหลกจัดอะ
ไก่จัดอะ
เออนั่นก็คือแบบเราจะกดเปิดมิติหลังนั้นแบบ แล้วก็ให้อะไรนะ แล้วก็ให้เพื่อนกดออกเกมมาไว้เลยนั่นแหละวิธีการทำ
ไม่ไหว
มาเราเคยรับไปกันเลยไหม
กูเพิ่งขึ้นมาแป๊บนึง อยากฟาร์มัสดาบใหม่อะ
อยากฟาร์มเหมือนกัน
เดี๋ยว
แต่ยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยว restart แต่เอาผลแกไปลองใช้กัน warp ดิ
ใช่ไหม เปิดมาใหม่ เห็นไหม อ่างั้นมาเลยนะ
อ่าได้
แป๊บนึง
โม
มามามา
มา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 
โอ้ค้าง
โอเค
ได้
ไม่ได้
ได้ได้
อ่าเลย
เอ้าไม่ได้ละ
ไม่ไม่ไม่เอาเรือนี้ไปเอาเรือนี้ เอาเรือนั้นก็ได้
แล้วไหนเด็ก
เรือนั่นแหละ ที่นั่งหายอีกแล้วเออ
เอาเรือไหนไป
ตา นี่เลยเอาหนึ่ง
เสกดิ
หนึ่งครั้ง
ฮัลโหล น่าส่งเอ้าค้าง
มา ขับเองนะ
ตอบเองก็ได้
ได้
แล้วทำไมกูนั่งเบาะลอยอย่างงี้วะมึงตัวกูดิ
ปวดขี้อ่ะ ไปขี้ครับเดี๋ยวมา
ดอมดอม yes yes
ว่าอะไรไอ้ไก่
ทำไมได้ไง
เจ้าเกิดตีแล้วนะไก่
อีกอีกสองคืนฟูมูลว่ะมึงดูดิ
ไม่ดู
เอ้ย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 
แล้วกูปิดเลย มันก็พูดจริงนะผู้ชม
จอดเรือดูคลิปเลย
เอ้ย ไอ้น้อง Easy โคตรเออมาคิดว่ากูไม่ได้อัดคลิปเหรอไอ้เหี้ยหลอนมาเชื่อกู
ก็มาห้าพันเมตรค่อยกลับ
โอเค
พอขึ้นเหนือห้าพันเมตรแล้วค่อยกลับ
อือฮึ
เพราะกูไม่ไหนอยู่แล้วมันอ่ะ แน่เจอละไอ้เหี้ยเรือก็เล็กชิบหาย <coughs> เฮ้ยไอสัตว์ใครอ่ะกูพ่อมึงสะดุ้งไอ้
เออ เชี่ยแม่งไอ้สัตว์น่ากลัวชิบหาย
แม่งออกมาจากเงามันมืดไอ้สัตว์น่ากลัวอะก็พ่อมึงเถอะแต่กูอยากขับเรือไปเรื่อยจนถึงห้าพัน
น่ากลัวว่ะ
ดีไหมลงเลย
ตี ตีหมด
เดี๋ยวกูจะ อ่างั้นเลยกูขับรอแล้วกัน
ขับรอ หล่อเลย
มาดูทุก quest ละเออดูจบคลิปแค่นี้แหละ
ไม่เชื่อ ไม่ได้ถ่าย
อ่ะฮะ เอาเอามาเปิดโหมดสำคัญแบบ
โหมดสำคัญคืออะไร
ไม่รู้ ถ้าปิดการแจ้งเตือนโง่ๆหลังนั้นก็ปิดจดไปไอ้พวกที่มันทำให้แหลกอะแค่นี้แหละ
มันกลับมาเก้าล้านละ
มันก็มายี่สิบสองล้านละ
เรืออยู่ไหน
นั่นแหละ อ๋ออยู่ตรงไหนวิทย์
คุย เลยไอ้เหี้ย คม
ตายฮะ
บิดคม
ตาย
บิดคม
ไปห้าพันละห้าพันกูไปละ นะห้าพันละไปไปกัน กลับ
ไม่รู้
เออ เล่นอะไรอ่ะ
งั้นไปช่วยมาช่วยกูฟาร์มมาร์นี่มา ถือว่าเอาคลิป
รีสแตทดิ
ถือว่าเอาคลิปนี้ไปด้วยแล้วกัน
อือฮึรีสแตทแล้วกัน แบบฟาร์มเสร็จก็แบบ <coughs> อยู่เกาะไหนอ่ะ
จะมา restart
มีเกะ อ๋อ แล้วก็ไปฟาร์มเกาะไหนเกาะอะไรนั่นนะ อันนี้เหรอ
ก่อนแล้วก็ซอมบี้ได้ ก็ รีส
นั่นนะถ้าเป็นเกาะเกาะช็อกโกแลตช็อกช็อกโกแคกจ้ะ
นี่เจเหลือร้อยหนึ่ง
ช็อกโกแลตดีสุดไปช็อกโกแลตไหม
หนึ่ง งั้นช่วยกูฟาร์มด้วยแล้วกัน
โอเคไปไปช็อกโกแลต ดูบอสก่อนไหมดูบอสก่อนแรกปะ
กู restart ละ ไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิดถ้าเกิดบอสเกาะแรกไม่เกิดแปลว่าก็ไปเกิดทุกเกาะอะ
ไม่ไม่เกิดหรอกเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาแป๊บเดียวเอง เออ
โอ้ค้างโอ้แม่ไม่โหลด
แล้วเราฟาร์มหอกเคียแตด
มันใช้มาเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยห้าสิบ
โอ้โห
นี่ มาดิ้ง ว่าแหลก เออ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 ตีเข้านี่หว่า
โคกรุงตาย
เกือบ
นาไปมันต่อไป
แม่งเกือบแหลวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูลากให้อย่าอย่า
ดาบโง่ๆไอ้สัตว์
ดีอย่าอย่าตีดิ
ดาบโง่ๆ
แต่ damage มันเก้าพันเลยนุ้ยคิวแรกอะ
เออเออเออจะตายจะตายสัตว์
คิวสองหมื่นกว่า
เออ
ว่าให้กูล่อกูโห้ยนอ
ตาย ไปกับซอมบี้ดีกว่า
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวตีมันตัวนี้เสร็จไปก็สบีเลย
ก็ซอม เอ้ย มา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  ก็ซอมบี้มันตีโลเกีย
เออตายตัวหนึ่ง
ก็ซอมบี้มันตีโลเกียไม่เข้าไงมัน easy โบอะ
อ้าวไอ้คนนี้โลเกียว
แก๊สโลเกีย
นี่มาตีตัว ตัวนี้ งั้นก็ซอมบี้ปะ
ฮ่าไม่ตายได้อ้าไม่ตาย
ฟาร์มคนเดียวนะ
ไปครับผม
ฟาร์มคนเดียวนะไปละ
ได้ ไม่ เปิด
Skibidi Toilet ดิ
ไม่เปิดมันตีกูไม่เข้า เปิดก็แหลก ได้ skill ใหม่ละเออลอง
ไหนลองดูดิ เฮ้ยปานปานวาลี่
มันมันตายก่อนอะ
ปานวาลี่เชี่ย ทันจีโร่
ลากออก
ทันจีโร่ไม่ได้ครับ
เฮ้ยโหโคตรแรง
เท่าไหร่
แปดพัน
ทันจีโร่เฮีย
เกิดไหม
เกิดเกิดเกิดได้มาตี
ดูว่าไป
นี่มันเหลือสามสิบแล้วเนี่ย
คุย
สามสิบล้าน
วิ่สี่ โอ้ยคุยประตูวาโง่
อ่ะตีเลย
ตีไม่โดน เฮ้ยได้ นี่ดรอปธนูซ้ำ ไปดูบอสก่อนแรก
อ่าฮะเอานะหาท่าเรือปั๊บ เอ้ยไอ้ใส่กด skill ผิดโอ้ ลืมไปว่ากูไม่ได้ใช้หมัดก๊อต
มึงใช้หมัดเลยหมัดไก่
อืม มาดหมัดที่ตันเออมาดมาดหมัดมันมีตันสามสามสามอย่างมั้ง สามหมัดมั้งนั่นก็คือมาดดาบ มาดดาบ
หนูจะหมัดหรือดาบ
หมัด ก็คือหมัด หมัดกวิเอ้ย
<laughs> หมัดกาวิตี้ หมัดกาวิตี้
หมัดหมัดสายฟ้าหมัดก๊อตหมัดหมัดแวมไพร์
หมัดกาวิตี้ ขอตีเด้อจะเอามาด
อะไรอ่ะจะตีอีอีลิกเหรอกูจะตีไม่ตี
ได้ เฮ้ยลิมก็ได้มาดอ่ะรีบๆฟาร์ม
ก็กูจะอันนี้ไงก็กูจะทำดาบไงดาบเชี่ยอะไร กูจะทำเผ่าอันนี้ไงไอ้ไม่ดิจะทำอันนี้ไงสายดำอ่ะสายดำซันจิอ่ะ
ค่อยทำ ใส่น้ำพี่อะไรใส่แดง ใส่
สายดำ
ใส่ม่วง
ก็ต่อไปสายดำไงกูจะทำสายแดงไง
ต่อไปใส่ม่วง
อืมหมวกพ่อง
ม่วง กูตี
ยังไม่ไป
กูตีไม่โดนเลยเนี่ย
ไปบอกตึก อืมไม่โดนเรื่องของสกีบิดี้
อ่าเลย
อยากเล่นอยากเล่นนะสกีบิดี้ดอมดอมไม่เจ็
ไปตีบอสไปตีบอสทูชิตาดีกว่า
อืมไปตีดิเดี๋ยวไปจะไปตีอีดิ
จับลาก เฮ้ยดาบนี้น่าจะเป็นทรงดาบคอมโบง่ายว่ะ จับลากแล้วจับทำคอมโบ
ใช่ไงคอมโบง่าย
ลากแล้วทำคอมโบ
ไอ้เดี๋ยวไปดูบอสอีลิกแบบ ไอ้ไปดูบอสไฮไปไปรับ quest จากบอสไฮด้าก่อนบอสบอสโอ้
อะไร
ไปรับ quest จากบอสไฮด้า
พี่ชายไม่อยู่ในคิงเลกาซี่
รับ quest แป๊บ
พี่ชายอย่าหลอนพี่ชายไม่ได้อยู่ในคิงเลกาซี่
มาดูว่าเกิดก่อนไหน
ก่อนนั่นแหละ
เอ้า เอาแล้วกูรับ quest เลยเอ้าโอ้แล้วกู เปิดเกาะเกาะเต่า อย่าตีกูขอนะ เออมารับ quest ใหม่
โอเคกูเจอแล้วกูตีเลยแล้วกัน
ยังไงไงเอออย่าทำอย่าตีของหนูกูขอละ
เจอตัวขายสีฮาคิ
เสียขี้อะไรอ่ะ
สีไก่ๆบอสทุจิตะเกิด สรุปสรุปบิ๊กสรุปน่าจะบิ๊กหมอยน่าจะเกิดแล้ว
แล้วบอสไม่เหรอ
ตรงแถวบอสทุจิตะ ไอวินจะมาแย่งกูตีทำไมเนี่ย
อ๋อเห็นละ
นี่มันจะมาแย่งกูตี
ใช้ดาบ
เฮียเนี่ยไก่เนี่ย
ใช้สามดาบตีน่าจะดี ใช้หามังกรตีดีกว่า
จ้าสัตว์
เฮ้ยรอบนี้เจอบอสแม็กมาวะแม็ก
อ่า ตียากจังวะเฮ้ย เอ้า ไอวิทได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ซิกมาบอยตัวจริงผมไม่นะซิกมาบอยตัวจริงพี่ชายอย่าไป เออ ไม่เชื่อไปดูดิ
นี่ไงสัตว์
อันนั้นเขาเป็นตู้ปลอม
เขาเป็นตู้
พอมัน จริงไม่ตายเลยละกัน
ได้มาร์ทโคตรน้อย
นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้รู้ป่าวว่าบอสเกิดก่อนไหน
อีลิทเกินก่อไฮด้า
อ๋อฮะก็เพิ่งมา
พอ
เออไปเราไปที่เกาะไฮด้าพอดีเลยมัน
พอไปส่งเกาะกระดูกก่อน
อ่าโอเคโอเค
คุย
ถ้าความผิด
ไอ้มันมายิง เอ เอฟ เค มามันหลอนอะไรของมันวะ
หลัง หลังที่เอาหมัด หมัดดาร์คอนไทเทน
เค
มาหมัด
ขอผลมังกรเลยจังหวะเนี้ย ขอผล
อีกหน่อยหนึ่งตัวเราแฟงเมนต์
ขอผลดราก้อนฟุต อ่ะเอาตัวนั้นไป
ที่เสร็จแล้วอ่ะไปเลย <coughs> ไปทำเควสแบบ จะได้ไหมวะ ก็เปิดคนล็อกไปที่อีกมา
เรียบร้อยดิ
ติดมาหอก ไม่ได้ปะวะ ขอให้ได้เธอเครียดฟาร์ม
กูว่า
เครียดฟาร์ม
กูว่าดาบเนี้ยนั่นกูว่าดาบเนี้ยน่าจะเหมาะกับการที่แบบ ใช้แบบพวกเบสซิ่งสายฟ้ากับไฟอ่ะแล้วก็แบบใช้เผาไซบอร์กคู่ด้วยอะแบบ น่าจะโคตรแรงเลยอะ
ได้ออร่าที่อะไรวะ ออร่าอะไรอ่ะ
อะไร
แล้วคือว่าได้ออร่าอะไรก็ไม่รู้แล้วนะมันก็ไม่ได้ ปัญญาอ่อน
เกมเออหรือเปล่า
อ่าไม่ได้
ถ้ากูได้ผลมังกรพรุ่งนี้กูลงคลิปฟาร์มาสผลมังกรต่อ คุยแต่จริงแล้วกูอะ beta tester นะเว้ย
นี่ประเทศอะไรที่นี่ประเทศที่ดีๆว่าชปากิโมนี่มันเวลาของนกคุ้มลี โอริโอกินและซิกมาใหญ่คืนนั้นทำให้วิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเบียวมาไล่ว่า ออกคูเบียวบัตรคำนกคุมลีไป
เก็บลูกไปใช่ไหมเหี้ยมันคือดีแม่งมันพุ่งเข้ากำแพงใส่กูเหี้ยโอ้โหแม่งฉลาดนี่นี่นี่กูชุบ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 เลยเอ้าไอ้เหี้ยลูกไฟหายต่อหน้าต่อตากูกูไม่เก็บคือหายกูเก็บไม่ทันโอ้
ร้อยเลมมมเลลามมเลลามม อี พี หนึ่งแล้วกัน น่าจะไม่ทันละ
โอเค
แล้วขอปิดคลิปไว้แค่นี้ว่า ไอ้ชาพูดปิดคลิปดิ ขอเน้นๆ
ไอ้ไก่